สวัสดีครับ พบกับผมในรายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่เคยจะเตรียมยกพลไปบุกเกาะญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งบทความนี้เป็นบทความหนึ่งของคิมุระคานาโกะ โดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ทูตของสยามที่ไปเยือนประเทศจีน ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ บทความภาษาญี่ปุ่นของคิมุระคานาโกะเกี่ยวกับการที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยเสนอจีนในสมัยราชวงศ์หมิงว่าจะยกทัพไปบุกญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่ญี่ปุ่นบุกเกาหลีในปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง หรือตรงกับสมัยพุทธศักราช สองหนึ่งสามห้า ก็น่าจะช่วยเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง ญี่ปุ่นภายใต้การนำของโทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ได้ส่งทหารจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ไปบุกเกาหลีเพื่อหวังจะยึดเกาหลีเป็นเมืองขึ้น กองทัพของโทโยโทมิสามารถตีเข้าไปถึงเมืองเปียงหยาง ซึ่งกษัตริย์เกาหลีต้องลี้ภัยไปทางเหนือ และส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากจีน เกาหลีในตอนนั้นเป็นรัฐบรรณาการของจีน และยังเป็นรัฐกันชนระหว่างจีนกับญี่ปุ่นอีกด้วย จีนจึงต้องส่งทหารไปเพื่อยึดเกาหลีกลับคืนมา จากการต่อสู้อย่างแข็งขันของกองทัพเกาหลีเอง และแนวร่วมที่จีนส่งมาช่วย ทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถยึดเกาหลีได้ในครั้งนั้น อย่างไรก็ตาม โทโยโทมิไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจ เขาส่งกองทัพแสนกว่าคนไปเกาหลีอีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าเจ็ด หรือพุทธศักราช สองหนึ่งสี่ศูนย์ แต่ก็ไม่สามารถยึดเกาหลีได้ เนื่องจากเขาตายลงอย่างกระทันหันในปีถัดไป ญี่ปุ่นจึงต้องถอนทหารออกจากคาบสมุทรเกาหลี การบุกเกาหลีในครั้งนั้นเป็นความทะเยอทะยานของโทโยโทมิที่จะเป็นใหญ่ในเอเชีย หลังจากที่เขาขึ้นมาเป็นผู้นำ หลังจากที่ญี่ปุ่นมีสงครามน้อยใหญ่มาร้อยกว่าปีในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ว่ากันว่าเขามีแผนที่จะขยายอำนาจไปถึงฟิลิปปินส์และอินเดีย หากเขาไม่ตายเสียก่อน ถึงแม้ว่าโทโยโทมิจะไม่ได้ยึดครองเกาหลีตามที่ตั้งใจไว้ เหตุการณ์นี้มีนัยสำคัญอยู่ไม่น้อย ประการแรกหมายถึงความพยายามของญี่ปุ่นที่จะขยายอำนาจไปยังต่างประเทศครั้งแรก อาจเรียกได้ว่าเป็นจักรวรรดินิยมในยุคแรกๆ ประการที่สอง เป็นการที่ประเทศเล็กๆที่เคยได้รับอารยธรรมของจีนที่คิดจะท้าทายอำนาจของจีนเอง อีกนัยยะหนึ่งคือการที่เหตุการณ์นี้มีประเทศอื่นอย่างสยามและริวกิวเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากสยามเสนอจะส่งทหารไปช่วยตีญี่ปุ่นในราชสำนักหมิงเอง ก็มีการถกเถียงกันว่าจะยืมกองกำลังทหารจากสยามและริวกิวไปช่วยตีญี่ปุ่นดีหรือไม่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นยังทำให้เราเห็นนโยบายของหมิงต่อประเทศบรรณาการอย่างสยามด้วย ซึ่งเป็นที่มาของบทความของคิมุระ คานาโกะ นักศึกษาปริญญาเอกสาขาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกียวโต โดยบทความของคิมุระเริ่มต้นด้วยการเท้าความสัมพันธ์ของสยามกับจีนในสมัยราชวงศ์หมิง ว่าสยามเป็นรัฐแรกๆที่ส่งบรรณาการไปให้หมิง คือปีคริสตศักราช หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง แต่หากเทียบกับเกาหลีริวกิวและเวียดนามแล้ว สยามก็ยังถือว่าเป็นรัฐบรรณาการห่างๆ ไม่ได้รับเอาอิทธิพลจากจีนมาอย่างสามรัฐแรก แต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง หรือปีที่ยี่สิบ จีน มีบันทึกในเอกสารจีนว่า หลังจากที่ญี่ปุ่นเข้าไปตีเกาหลีได้ สยามแอบเสนอจีนอย่างลับๆ ว่าจะส่งกองทัพไปบุกญี่ปุ่นเพื่อเป็นกำลังเสริมให้กับจีน ฉือฉิง เสนาบดีกระทรวงกลาโหม คิดที่จะรับข้อเสนอนี้ไว้ แต่ข้าหลวงใหญ่มณฑลกวางตุ้ง กวางสี ชื่อเชียวเยี่ยน ไม่เห็นด้วย เรื่องเลยตกไป จากบันทึกข้างต้น คิมุระตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดสยามซึ่งที่ผ่านมาติดต่อกับจีน เพราะเหตุผลทางการค้า อยู่ๆจึงเสนอที่จะช่วยจีนรบกับญี่ปุ่น ยิ่งในช่วงนั้น สยามซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระนเรศวรยังติดพันสงครามกับพม่าอยู่ จะส่งทัพไปช่วยรบได้อย่างไร คิมุระใช้เอกสารร่วมสมัยของจีนและเกาหลีหลายฉบับเพื่อวิเคราะห์เรื่องนี้ โดยในเดือนเก้าปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง ทูตชาวเกาหลีคนหนึ่ง ชื่อเจิ้งคุนโช ในที่นี้จะถอดเสียงเป็นภาษาจีน ได้ถูกส่งไปปักกิ่งเพื่อเข้าเฝ้าจักรพรรดิหมิง และขอให้จีนส่งกำลังไปช่วยเกาหลีขับไล่กองทัพญี่ปุ่น โดยเมื่อไปถึงปักกิ่ง เขาได้พบกับทูตสยามที่มาถวายบรรณาการพอดี เอกสารเกาหลี ซึ่งเขียนในปีคริสตศักราช หนึ่งหกสี่เก้า บันทึกว่าขณะที่ทูตเกาหลีกำลังถกเรื่องขอให้ส่งทหารไปช่วยเกาหลีกับขุนนางจีน ทูตสยามรู้เรื่องเข้าพอดี และได้ออกปากว่าจะช่วยกำจัดญี่ปุ่น กระทรวงกลาโหมของจีนจึงจะทูลข้อเสนอนี้ต่อจักรพรรดิ ซึ่งในเอกสารไม่ได้บอกไว้ แต่คิมุระสันนิษฐานว่าน่าจะราวๆเดือนเก้าถึงสิบของปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง และจักรพรรดิรับสั่งให้สืบเรื่องนี้ให้ดีก่อนที่จะรับข้อเสนอของสยาม ตกลงใครกันแน่ที่เป็นคนเสนอว่าจะส่งทหารไปบุกญี่ปุ่น เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นคนเสนอเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางทหารของสยาม อย่างไรก็ตาม คิมุระชี้ว่าไม่ว่าเอกสารจีนหรือเอกสารเกาหลีที่พูดในเรื่องนี้ไม่มีชิ้นใดบ่งบอกว่ากษัตริย์สยามเป็นคนยื่นข้อเสนอนี้ คิมุระชี้ว่าเอกสารของเกาหลีที่ยกมาข้างต้น คนเสนอคือทูตจากสยามที่ไปถวายบรรณาการ และดูเหมือนว่าจะเป็นการเสนอโดยพลการของทูตคนนั้นมากกว่าที่จะเป็นความคิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปัญหาอีกประการคือ เพราะเหตุใดทูตสยามจึงเสนอเช่นนั้น โดยเอกสารเกาหลีอีกชิ้นหนึ่งได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้ว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเก้า ปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง ฉือฉิง เสนาบดีกระทรวงกลาโหมของจีน ได้เชิญเจิ้งคุนโช ทูตเกาหลี และล่ามที่ติดตามมากับทูตสยาม แซ่หลี่ ไปกินเลี้ยงที่บ้านของเขาที่ปักกิ่ง หลังจากที่พูดคุยกับเสนาบดีฉือฉิงเสร็จ และโค้งคำนับล่ำลากันแล้ว ล่ามที่ติดตามมากับทูตสยาม ได้แอบกระซิบกับล่าม ซึ่งน่าจะเป็นคนเกาหลีว่า การที่ท่านเสนาบดีเชิญพวกเรามาอีกครั้ง ก็เพราะต้องการให้สยามส่งทหารไปช่วยจีนรบกับญี่ปุ่นเป็นแน่ แต่สยามเองมีลูกศรก็จริง แต่ยิงคนก็ยังยิงไม่เข้า ดาบก็ฟันไม่ขาด ลูกปืนก็ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วจะไปช่วยได้อย่างไร จะเอาอาวุธเหล่านี้ไปบุกญี่ปุ่นได้อย่างไร ถ้าจะไปจะต้องออกจากกวางตุ้งผ่านริวกิว ระหว่างทางมีโขดหินและคลื่นลมแรง ไปทางเรือไม่ได้ จะต้องไปกวางตุ้งก่อน ถึงจะไปญี่ปุ่นได้ พวกโจรที่มาบุกประเทศเกาหลี ในตอนนี้เป็นคนจากฮกเกี้ยนทั้งนั้น โจรพวกนี้รู้เส้นทางบกได้อย่างไร คิมุระได้สันนิษฐานว่าล่ามที่ติดตามทูตสยามไปปักกิ่งนั้น น่าจะเป็นคนมาจากสยาม นั่นคือคนจีนที่อยู่ในสยามนั่นเอง จากการที่เขาแอบกระซิบกับล่ามคนเกาหลีนั้น ทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนที่อยู่เบื้องหลังข้อเสนอทูตสยามจริงๆ ก็คือเสนาบดีฉือฉิง ซึ่งเป็นคนแนะนำให้ทูตสยามเสนอจีนว่าจะส่งทหารไปช่วยตีญี่ปุ่น คิมุระได้ให้เหตุผลอีกประการหนึ่ง ที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สมเด็จพระนเรศวรเป็นคนเสนอ โดยวิเคราะห์ในช่วงที่ทูตสยามไปถึงปักกิ่งว่า น่าจะไปถึงในเดือนเก้าของปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง หลังจากที่ญี่ปุ่นบุกเกาหลีได้ไม่นาน และคงมีการทูลข้อเสนอจะส่งทหารต่อจักรพรรดิหมิงในช่วงเดือนนั้นถึงเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตาม โดยปกติแล้วกว่าที่คณะทูตจากสยามจะออกเดินเรือไปถึงกวางตุ้งและเดินทางไปถึงปักกิ่ง มักใช้เวลานานถึงหนึ่งปีครึ่ง หากคำนวณดูการเดินทางของคณะทูต ซึ่งไปถึงปักกิ่งในเดือนเก้าของปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง แล้วก็หมายความว่าทูตจากสยามจะต้องออกจากอยุธยาตั้งแต่กลางปีคริสตศักราช หนึ่งห้ เก้าหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นญี่ปุ่นยังไม่ได้บุกเกาหลี โดยคิมุระแย้งว่าเมื่อทูตสยามออกจากอยุธยาก่อนที่เหตุการณ์บุกเกาหลีจะเกิดขึ้น จะเป็นไปได้อย่างไรที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะเสนอส่งทหารไปช่วยตีญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้คิมุระจึงเสนอว่าข้อเสนอของสยามที่จะส่งทหารไปน่าจะเป็นกุศโลบายของเสนาบดีฉือฉิงที่แนะนำทูตสยามให้เสนอเช่นนั้น แม้เขาจะโดนขุนนางด้วยกันคัดค้าน แต่ก็ยังดื้อดึงที่จะทูลเสนอต่อจักรพรรดิ การที่เขาเสนอเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะในตอนนั้นจีนกำลังเผชิญกับศึกรอบด้าน ไม่ใช่จากญี่ปุ่นอย่างเดียว ฉือฉิงซึ่งเป็นเสนาบดีกลาโหม ซึ่งรับผิดชอบการศึกสงคราม จึงต้องการกำลังเสริมมาช่วย ข้อเสนอของฉือฉิงถูกทัดทานโดยข้าหลวงใหญ่มณฑลกวางตุ้งกวางสี ชื่อเฉียวเยี่ยน เฉียวเยี่ยนให้ความเห็นว่าไม่ควรที่จะให้สยามเข้ามายุ่งกับปัญหานี้ โดยให้เหตุผลหลายประการคือ หนึ่ง สยามเป็นรัฐบรรณาการมาแต่โบราณก็จริง แต่ไม่ได้จงรักภักดีต่อจีนเท่าเกาหลี และก็ไม่ได้สนิทกับจีนเท่าใดนัก การที่จะยืมกำลังทหารจากประเทศอย่างนี้ นอกจากจะแสดงว่าจีนหย่อนยานในด้านการทหารแล้ว ยังไม่มีประโยชน์อันใดกับจีน สอง คำพูดของทูตสยามขาดความน่าเชื่อถือ เราไม่รู้ว่ากษัตริย์สยามคิดอย่างไร ข้อเสนอที่จะส่งทหารมาช่วยจีน อาจจะเป็นคำพูดของล่ามฝ่ายจีนที่ต้องการจะเอาหน้า หากสยามไม่ได้ส่งทหารมาจะเป็นการทำให้จีนเสื่อมเสียเกียรติยศเปล่าๆ ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่จีนมีแสนยานุภาพ ลำพังกำลังทหารของจีนย่อมจะทัดทานญี่ปุ่นได้ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องขอกำลังทหารจากสยาม สาม สยามเจ้าเล่ห์เพทุบายไม่แพ้ญี่ปุ่น ถ้าเป็นการรบทางทะเลแล้ว ญี่ปุ่นสู้สยามไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการรบทางบก สยามสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ หากกองทัพของสยามเพลี่ยงพล้ำญี่ปุ่น มาขอความช่วยเหลือจากเรา แล้วเกิดปัญหาขึ้นมา สยามอาจจะกลายเป็นปฏิปักษ์กับเรา สี่ ถ้าหากสยามจะไปตีญี่ปุ่นจริงๆ ก็ต้องไปทางเรือ และจะต้องผ่านกวางตุ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกวางตุ้งเป็นเมืองท่าหลักที่สยามจะต้องมาแวะแน่นอน คงจะละเมิดกฎระเบียบของเรา และเรียกร้องสิ่งต่างๆมากมาย นอกจากนี้แถบชายฝั่งของจีนก็มีคนชั่วที่แอบออกเรือไปประเทศอื่นมากมาย เกรงว่าถ้าหากทหารสยามมา พวกเขาอาจจะแอบปะปนกับคนพวกนั้น แอบเข้ามาจีนก็เป็นได้ ห้า ถึงแม้ว่าข้อเสนอของสยามที่จะส่งทหารมาช่วยจะเป็นข้อเสนอที่จริงใจของสยาม แต่จะคาดหวังว่ามีจำนวนมากคงไม่ได้ หก ทูตสยามพักอยู่ปักกิ่งเป็นเวลานาน คงจะรู้และได้ยินสถานการณ์ที่เกาหลีโดนบุกได้ดี การที่จะยืมกำลังทหารจากสยามอาจเป็นการแสดงความอ่อนแอของจีนได้ เจ็ด คำกล่าวที่ว่าใช้ศัตรูบุกศัตรูอีกที อาจจะใช้ได้ดีในยามปกติที่จีนสามารถเป็นผู้บัญชาการได้ แต่ในยามคับขันเช่นนี้ จีนไม่รู้ว่าสยามมีความจริงใจต่อจีนเพียงใด จึงไม่สามารถใช้ศัตรูบุกศัตรูอีกทีได้ เหตุผลของข้าหลวงใหญ่ นอกจากจะแสดงถึงเกียรติและศักดิ์ศรีของจีนแล้ว ยังสะท้อนมุมมองของชาวจีนที่มีต่อสยามในขณะนั้นได้ดีว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจสยาม เนื่องจากเชียวเยี่ยนเป็นขุนนางในพื้นที่ เคยปราบกบฏแถบยูนานและพม่ามาก่อน จึงน่าจะรู้สถานการณ์การเมืองในแถบตอนใต้ของจีนดีกว่าฉือฉิงซึ่งอยู่ปักกิ่ง เขามองว่าการที่จะให้กองทัพสยามจำนวนมากเข้ามาแวะเทียบท่าเรือที่กวางตุ้ง น่าจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีกับจีน จึงไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเสนาบดีกลาโหมฉือฉิง เรื่องนี้คิมุระได้วิเคราะห์เอาไว้ในบทที่สอง นอกจากเชียวเยี่ยนยังมีขุนนางอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการรับข้อเสนอของสยาม ฝ่ายเกาหลีเองก็ไม่เชื่อว่าสยามจะสามารถสู้กับญี่ปุ่นได้จริง จากการคัดค้านของเขา จักรพรรดิทรงรับสั่งให้ไม่รับข้อเสนอของสยามและส่งสารให้กษัตริย์สยามทราบ คิมุระได้สรุปว่าการที่สยามส่งข้อเสนอว่าจะไปช่วยตีญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ตาม แต่ก็มีส่วนทำให้ภาพพจน์ของสยามในสายตาจีนราชวงศ์หมิงดีขึ้นมาก ก่อนหน้ารัชศกหวันลี่สยามเคยเป็นแค่รัฐบรรณาการในดินแดนตอนใต้รัฐหนึ่ง แต่พอเกิดเรื่องญี่ปุ่นบุกเกาหลีแล้ว สยามกลายเป็นรัฐที่จงรักภักดีในสายตาของหมิง สำหรับสยามเองนั้น การที่ความสัมพันธ์อันดีกับจีนก็จะดูมีนัยสำคัญเช่นกัน เนื่องจากสยามตอนนั้นรบกับพม่าอยู่ ความสัมพันธ์ของจีนกับสยามในช่วงเหตุการณ์การบุกเกาหลีของญี่ปุ่น จึงทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดี บทความของคิมุระนอกจากจะเสนอมุมมองใหม่ในเรื่องข้อเสนอของสยามที่จะช่วยจีนรบกับญี่ปุ่นแล้ว ยังนำเสนอเอกสารที่น่าสนใจของเกาหลี ซึ่งไม่ค่อยมีคนนำมาใช้ แต่ให้รายละเอียดได้มากกว่าเอกสารทางจีน เอกสารของเกาหลีทำให้เราเห็นภาพปฏิสัมพันธ์ของคณะราชทูตสยามที่ไปเยือนเมืองจีนว่าไม่ได้มีแต่การติดต่อกับชาวจีนอย่างเดียว แต่ยังมีการติดต่อพบปะกับทูตอื่นๆด้วย การที่ทูตจากสยามเป็นคนเสนอจะช่วยไปตีญี่ปุ่น ถึงแม้จะเป็นแผนการของเสนาบดีของจีนอย่างที่คิมุระบอก แต่ก็ทำให้เราเห็นบทบาทของคณะทูตที่มีมากกว่าการไปจิ้มกล้องและถวายบรรณาการจีนอย่างเดียว ปัญหาหนึ่งของการศึกษาเรื่องความสัมพันธ์จีนกับสยามในสมัยอยุธยา คือไม่มีเอกสารไทยให้ตรวจสอบ พงศาวดารไทยก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้เลย เราจึงต้องใช้เอกสารภาษาจีนเป็นหลัก และหากเราอิงเอกสารร่วมสมัยของจีนและเกาหลีที่คิมุระยกมา บทสรุปก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการเสนอที่จะไปบุกญี่ปุ่นของสยาม นี่คงเป็นการพูดคุยกันเองของขุนนางจีนและทูตสยามภายใต้เหตุการณ์อันคับขันในปีคริสตศักราช หนึ่งห้าเก้าสอง ที่มานิตยสารศิลปวัฒนธรรม ฉบับประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองห้าห้าห้า รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบเรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ก็รบกวนช่วยกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ ขอบคุณครับ